วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ แดดดี สวัสดีค่ะ พี่จันจิรานะคะ เมื่อก่อนตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะอายุ น้อยกว่า 50 เราก็คิดว่าคนที่อายุ 50 เนี่ยคือแก่มาก ต้องเรียกว่าป้า ใช่ไหมคะ เรียกว่ามนุษย์ป้า ตอนนั้นเราก็มองว่า แก่แล้ว มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราแก่นะคะ มันกลายเป็นว่า คนอายุ 50 เป็นคนที่ พร้อม เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะค่ะ ผ่านการทำงาน ผ่านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ผ่านมา 50 ปีแล้ว ก็จะเป็นช่วงที่ รีแลกซ์ แล้วก็เริ่มปล่อยวาง ในชีวิต มีทำอะไรบ้าง ความรอบคอบมากขึ้น ความตั้งใจที่จะสร้างความสุข ให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น มีเป้าหมายว่า เราจะทำอะไรในชีวิตได้ ให้ดีที่สุด จนกว่าที่เราจะไม่อยู่บนโลกใบนี้ กำลังจะก้าวเข้ามา เรื่อยๆ ทุกวันทุกเดือนทุกปี คุณก็จะมาถึงจุดนี้ ขอให้ใช้ชีวิต ในช่วงวัยของคุณนะคะ ให้เต็มที่ ทำงานก็ทำงานเต็มที่นะคะ พี่ตอนเป็นเด็กพี่ก็ทำงานเต็มที่ เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่ค่ะ เต็มที่ทุกอย่าง work hard play harder ค่ะ เต็มที่กับชีวิตนะคะ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม พอมาถึงตรงนี้ค่ะ จะได้รู้สึกเบาสบาย ที่อยู่อาศัย เรื่องของสุขภาพนะ ทำให้เรียบร้อย หลายคนที่จะเกษียณต้องมีเงินเก็บไหมว่าเราเกษียณมาแล้ว ไม่มีลูกทำอย่างไร คือ เราก็ เตรียมให้พร้อมตั้งแต่เรายังไม่ถึง 50 พอเราถึง 50 เนี่ย เราจะได้ สบายค่ะ นี่พี่จันจิรา 50MoveOn นะคะ พี่ฝาก Subscribe ตัว YouTube ของพี่นะคะ 50MoveOn ฝากแชร์ ถ้ามีพี่จะมีวิดีโอหลายๆตัวที่มีประโยชน์ลองเข้าไปดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ โต๊ะอาจจะรกนิดนึง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเนาะ โอเค บ๊ายบาย